รีโมทแบบที่ สอง ของ Daikin ที่มาวานให้คุณหมอมีเซเลบอ่ะคอมเมนต์มาก็จะหน้าตาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาดูวิธีการตั้งเวลาวิธีการยกเลิกการตั้งเวลากันว่าอ่ารีโมท Daikin รุ่นนี้จะมีวิธีการทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ อย่างแรกเลยก็คือเลื่อนเลื่อนลงมาจากปุ๊บ แล้วก็ตั้งเวลาตรงนี้ให้มันตรงกับเวลาปัจจุบันค่ะ ซึ่งเวลาปัจจุบันตอนนี้ก็ประมาณเที่ยง สิบห้า ค่ะ ก็ทำการกดตั้งเวลาให้มันตรงกับเวลาปัจจุบันก็คือตอนนี้เที่ยง สิบห้า กดค้างได้เลยค่ะ อืม เที่ยง สิบห้า แล้วเราก็กดปุ่มยืนยันที่ปุ่มนาฬิกาตรงนี้ค่ะ พอเราตั้งเวลาเสร็จแล้วเราต้องการให้มันแบบเปิดเอง เปิดแอร์เองอัตโนมัติก็กดที่คำว่า on แล้วเราจะต้องการให้มันเปิดสมมติเปิดตอนบ่ายแล้วก็เลื่อนการตั้งเวลาไปที่บ่ายโมงได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็กด on ยืนยันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ส่วนถ้าเราต้องการยกเลิกก็กดที่ปุ่ม cancel ได้เลยค่ะ เวลามันก็จะกลับมาเป็นเวลาปัจจุบันค่ะ และถ้าต้องการตั้งเวลาเป็นปิดแอร์เองอัตโนมัติให้กดมาที่คำว่า off ได้เลยค่ะ ปึ๊บ สมมุติจะต้องการปิดสักสี่โมง ก็เลื่อนมาเป็น สิบหกนาฬิกา แล้วก็กดที่คำว่า off เหมือนเดิมค่ะ ปึ๊บ ก็คือตอน สี่โมงแอร์ก็จะปิดเองอัตโนมัติค่ะ ส่วนถ้าต้องการยกเลิกก็กดที่ปุ่ม cancel เหมือนเดิมค่ะ เวลาจะกลับมาเป็นเวลาณปัจจุบันค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ